สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนาย Takger GamerTvz กันอีกแล้วนะครับ จะถามนะครับทำไมมันเป็นอย่างนี้ครับ ผมลง mod ไว้ครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ เออง่ายๆเลยวันนี้ผมก็จะมาสอนลง mod นะครับ ที่ผมลงก็เนี่ย อ่า mod Fortune เอ้ย Fortune Furniture ครับน้ำ Fortune น้ำมันรถนะ mod Smart Moving mod mod อะไรวะ แล้วก็เป็น mod อะไรอีกวะ mod นัดนัดนัดอะไรนี่แหละครับ ใครรู้ก็บอกได้นะ แล้วทีนี้ก็ เออ ไม่ใช่ แล้วก็ลง mod อะไรไปอีกวะ เออ ลงแค่นี้แหละครับ สิบที่ เนี่ยครับที่เห็นครับ สิบ mod นะครับ เงียบ สิบ mod ครับ ก็เริ่มการสอนเลยก็แล้วกันนะ อย่างแรกเดี๋ยวผมจะตัดไป เดี๋ยวจะตัดไปตอน เอาเว็บมาให้นะครับ มาต่อกันเลย มาต่อกันเลยนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะมีแบบนี้ครับ ให้คุณกดตรงนี้ไปเลย แล้วก็รันตึ๊ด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 ตัวทีครับ คอมผมมันลง อะไรเยอะไปหน่อย ผมชอบโหลดนู่นโหลดนี่ ก็คงจะทำเป็นนะครับ แล้วให้คุณเข้ามาครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ กดรันนะครับ ต่อไป ต่อไป ถ้าเกิดคุณไม่เลือกตรงนี้นะครับ mod คุณก็จะเล่นไม่ได้ ตอนแรกจะมี เอ้ย เออ ใช่ถูกละ ตอนแรกมันจะมี mod Too Many Item มาให้ให้คุณทำการลบ แล้วคุณโหลด mod อะไรมาก็ได้ ที่แทน Too Many Item นะครับ mod ที่ผมใช้อะครับ กดไปปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ run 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 กดตรงนี้เรื่อยๆ พอกดตรงเนี้ย กดตรงนี้เรื่อยๆ แล้วพอเสร็จมันก็จะขึ้นหน้าต่าง Java ตรงนี้ให้ดาวน์โหลด คุณไม่ต้องดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็กดติ๊กให้ติ๊กถูกออกถ้าเกิดคุณมี Java แล้ว หรือถ้าใครเพิ่งลงก็ กดเอาเลย แล้วมันก็จะติดตั้ง ก็ลองมาติดตั้งติดตั้ง อืม ผมจะข้ามแล้วกันวิธีนี้ นี่นะครับ แล้วให้คุณทำการ ตอนแรกให้คุณทำการลองเข้าก่อน แต่อย่าเพิ่งลบ Minecraft Too Many Item นะ แนะนำไว้ก่อน อืม ใช้ skin ผมด้วย skin ที่ผมชอบใช้ทุกวันนะครับ กด อืม ตอนแรกมันจะเป็นให้คุณเลือกเวอร์ชัน แต่ว่ามันจะเป็นมาให้อยู่แล้ว ก็เข้าเกมแป๊บเดียว เพราะผม run ไปหลายครั้งละ นี่ mod ที่ผมใช้แค่นิดเดียว อืม ไม่รู้ว่า part หน้าผมจะมา เออสอน ไม่รู้ part หน้าผมจะมาสอนเปิดเซิร์ฟ หนึ่งจุดแปด แบบ mod ดีไหมวะ เดี๋ยว part หน้าค่อยมาสอนแล้วกัน นี่ครับ ตอนแรกให้คุณ run นะครับ ตอนแรกมันจะเป็นสี่ mod นะครับ เออ หรือสาม mod ไม่รู้นะครับ ถ้าเกิดเป็นใครใครเป็นสี่ก็ ผมพูดผิดก็ไม่รู้นะ ตรงนี้จะเป็น แล้วมันก็จะมีห้าเพราะว่าเพิ่ม mod Too Many Items ให้ เนี่ย นี่ แล้วพอแสดงว่าได้คุณก็ลง mod ไปเลย แล้วแต่คุณ ก็สวัสดีก็พอแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ